โอ้
เจี๊ย
ขนาดนี้ครับเรากำลังอยู่ในช่วง <laughs> เมื่อกี้อะไรวะเนี่ย
ไอ้สัส
เปิดประตู
ใครตอนเนี้ย
เปิดประตู
ไม่มันค้างค้างหน้าโหลดค้างกำลังเดิน
ด้วย
moonwalk อยู่
ติ๊กติ๊กติ๊ก
เฮ้ย
มืดมืด
มันเมื่อกี้มันเล่นเมื่อกี้มันเล่นประตู
กระดูก
ตรงไหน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 
นี่นี่
การเข้ามา
ถ่ายให้ถ่ายให้
มัน นี่
แป๊บนึง
กระดูกป่ะ
โอเคเก็บเลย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 
เก็บยังไง อะ
เฮ้ยเมื่อกี้มันเล่นประตูแถวนี้เว้ยพี่
มันเล่นยังไง
เฮ้ยเนี่ยมันเล่นมันเล่นจาน
Yeah, boy.
เอาโคจิลิง
ไอ้เหี้ยแม่ง ใครมันพูดวะเหี้ย
เซฟไหม อู้ทำไมอู้ทำไม
แล้ว
โรสติ๊กไง
เอ่อมี
โลสติ๊ก
เฮ้ยตัดไฟเล่นไฟเล่นไฟพี่เล่นไฟพ่อมึงใครปิดไฟเล่นไอสัตว์
ให้ไฟเล่นวะ
ไอเซฟ
ฮะ
เซฟเหรอ
ปิดไฟเล่นเหรอ
นั่นนั่นสวิตช์ไฟเหรอพี่
เนี่ยนะ อ๋อมึงปิดในห้องห้องนั้นใช่ไหม
อ๋อ
เอ้ยเหยียบเกลือเหยียบเกลือแล้วทีม
ผมเหยียบผมเหยียบเองพี่
ปีเตอร์คุง
ไม่ไม่ไม่คนเหยียบไม่เป็นไร
โอเค
เหยียบเกลือ
อืมอร่อยดี
ผีชื่อว่าโซ
เอาวะเอาวะทิ้งไว้ข้างล่างเหรอ
โซฟีฮอลโซฟีฮอล
ไม่ใช่โซฟีเคิร์กใช่ไหมผมยิงหลอดเนี่ยไปชื่อนี้อยู่
ทดสอบครับ
ไม่รู้อะไรมันห้อยแต่ไปหมดเลยว่าพัดลมเปิดได้ไหมเนี่ยอุ้ย
เฮ้ยเจห้าขีดเจ
ห้าขีดอ่ะ อี เอฟ ห้าด้วย
เจสองขีด
fingerprint พี่ fingerprint fingerprint
ฟิงเกอร์
ไหน fingerprint ดูจากไหน
นี่ไง เห็นปะประตู
นิ้วเลยค่ะห้านิ้วห้านิ้ว
เฮ้ยไอ้แท่งนี้ก็เห็นว่ะ
เห็นเห็นเห็นเหมือนกัน
เฮ้ยขโมยโทรศัพท์ปะเหี้ย
นั่นน่ะเสียงอะไร S S S ไหนก็เสียง
เห็นไม่มีเซฟได้ยินคนเดียว
ผมได้ ผมได้ยินจริงๆนะพี่
แปลว่ามันจะเล่นเซฟอะจะเล่นเซฟอะจะเล่นเซฟอะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูอยู่ข้างบนคนเดียวไอ้เวนกูตกใจ โอ้โห
มันจะมันมันจะเล่นเซฟอะเซฟต้องไปคุยกับมันอะ
ไม่ไม่ไม่
ปิดปิดไฟคุยด้วย
อืมไปเอาตุ๊กตาปะข้างบนปะ
แข่งเคลียร์ฝึกปิดประตูกัน
เอ้ยมันเล่นไฟดิ มันเล่นไฟ
เปิดไฟแล้วเปิดไฟแล้ว
เอออุบากิเล่นอุบากิเล่นไฟเออ ใช่ป่ะเมื่อกี้ไม่มีใครปิดห้องนี้แต่มันเปิดเองเออ
ใช่
เออแต่เปิดทุกห้องเลย
มันเล่นไฟ ไอ้สัตว์ไฟตัดที่มานะมึงไปเอาลงรถเองเลยนะ ผ่านห้องผีด้วย เซฟต้องไปคุยคนเดียวเว้ยเซฟอะเพราะมันมันเล่นเซฟอะ
พี่พี่ส่งไอ้ตัว <laughs> พี่ส่งไอ้นั่นมา
คือเซฟขอแค่ว่าส่งอะไร
เอเอเอเครื่องคุยผี
เออนะจุไรส่งมาแล้วเซฟ
เอาไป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 เซฟ
เดี๋ยวพี่ไปด้วยเดี๋ยวพี่ไปด้วยพี่พี่จะอยู่จริงๆพี่จะอยู่คนละห้องกันเซฟ ไปห้องเดี๋ยวพี่อยู่ตรงหน้าฮอถ้าเกิดมันคลิปเดี๋ยวพี่บอกเอง
ฮะกรีด
พ่อมึงเล่นไฟเอ๊ะไฟตัด
โอ้ยมันตัดไฟ
ไม่ไม่พี่พี่ไฟอยู่ห้องห้องรถลงรถพี่ไฟอยู่ลงรถเซฟไปเพื่อนกัน
เกมนี้ได้สูงสุดสี่กี่คนนะสี่อะ
สี่คนสี่คน อ่าเปิดละโอเค อุบากิไม่ชอบตัดไฟอย่างเงี้ย
ตัวเป็นเด็กเปรตไอ้เหี้ย
เซฟไปคุยเซฟไปคุยไปคุยในห้องคนเดียวปิดไฟคุยด้วยต้องปิดไฟคุยเดี๋ยวเปิดไฟข้างหน้าอื่นให้แล้วเราเรารออยู่ตรงนี้ จุไรห้ามเข้าจุไรห้ามเข้ามันคุยคนเดียวมันตอบสนองคนเดียว
เฮ้ยดูนั่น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 
ฮะ
ดูนั่นดูนั่นเห็นป่ะ
ไหนอ๋อ อะไรไปถึงอะไร
นั่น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 เห็นรูปภาพมันก็เด้งไปเด้งมามา
อ่าปล่อยมัน
เดี๋ยวเอ้ยเฮ้ยนี่เห็นรูปภาพนี่
ปล่อยมันมันบั๊กเฉยๆ
เอาปะเอา
<laughs> พีเตอร์แม่งโดบยา
ภาพ
พีเตอร์เดิบยาไอ้เหี้ยมาจุไรมาเซฟคุยเลยอ่ะตรงนี้คุยได้แล้ว
เจอทีซีไอเส้นต้นหักคอ
ฮัลโหล Is anybody in here?
ปิดประตูด้วย
ปิดก็ไม่รู้ดิพี่
Don't be shy. Show yourself.
ปิดก็ไม่รู้มันล่า
ปิดประตูก่อนเดี๋ยวยุงเข้า
เฮ้ยเช็ดไอ้ใครปาจานมา
How old are you เซฟ How old are you
How old are you?
อ้าว
ชอบ
ตอบด้วยไอ้เหี้ยตีด ถามว่าเอ่อ show yourself ดิ show yourself
ใช่ใช่
Show yourself, please.
โซฟีฮอล show yourself อ่ะพูดนะ
Sophie Hall, show yourself, please. Oh, come on, man. Please show yourself.
โอ้เขามองไหน เซฟก็เก่งจริงนะ
Hello? Are you here? Nope. เสียงใครมันหูมันหายใจข้างหูอะ เฮ้ยทุกคนอย่างเงียบดิ
ให้ยังอยู่คือปรับภาพอยู่เฉย
<laughs>
ก็ก็ก็ฟังเซฟคุยกับผีนี่ไง
เออ
ไอ้เหี้ยใครประตู
ฮัลโหล
เอาไอ้เหี้ยตัดไฟอีกไอ้สัตว์
ฮัลโหล
มันตัดไฟไอ้เหี้ย อ๋อมันจะได้ก็ต่อเมื่อตัดไฟอ่ะพูดเลยพูดเลยพูดต่อไม่ต้องไม่ต้องเปิดไฟมันจะได้ก็ต่อเมื่อ ไฟไฟตัดเออ
Come on, show yourself, please.
พูดเลยพูดเลย
Don't be shy. We don't want
อุปกิจมันไม่ชอบไฟ
เปิด
we don't want gonna hurt you.
ไม่เปิด ไฟมันจะไม่
We don't.
โอ้ยไอ้เหี้ยกูตกใจหมดเลยเวน
อันอัน <laughs> ที่ตกใจแล้ววะ
เหี้ยตกใจ
เฮ้ยทำไมมันตีตีตีเนี่ย
อย่าไปเปิดอย่าเปิดไฟอย่าเปิด
ใจกู
สองขีดสองขีดนี่วัน
เอาพูดเลยเซฟพูดเลย
Just give me a minute to show yourself, please.
เอาพูดมันเป็นเป็นคำสั้นๆก็ได้ให้มัน
Yes. เออเสียงอะไรมันดังแก๊ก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 มึงตัวอะไรเดียว
พีพีพีเปิดพีเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟเล่น
ฮัลโหล
ปิดทำเพื่อ
I'm done with you.
เราออกมาข้างนอกก็ได้ให้ให้เซฟพูดคนเดียวออกมาข้างนอก
God damn it.
เฮ้ยดูดูเซฟคุยกับผี
You know what? Fuck you, idiot. Oh shit!
<laughs> อะไรเซฟ
เหี้ย fuck you idiot แล้วไม่ก็แห่เหี้ย
เกิดขึ้นเซฟ
มันแห่ใส่หูเลย
ไอ้เหี้ย
ผี น้อย
fuck you idiot แห่
ไอ้เซฟมาแดกยา
เซฟ
เหี้ยศูนย์ไอ้สัส
คือศูนย์เลยสัส
fuck you idiot แห่
แสดงว่า
เซฟรู้สึกไงบ้าง
แสดงว่าภาษาอังกฤษได้อยู่
ไม่มาอย่าไม่ล่าเพราะมันมีนี่ไม้กางเขนอยู่ข้างหน้าก็ได้เออต้องไปพูดเยอะๆให้ไม้กางเขนมันแตกไปเลย
นี่เข้าไปอย่าง
เซฟยังไม่กินเลย
ฮะกินเลย
กินยา
ลบยา
ไม่ได้โดม
ไม่โดน
ว้าว
เดี๋ยวก็โดนผีหักคอแตกไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม้กางเขนหัก
ไม้กางเขนหักโอเคแปลว่ามันพร้อมจะล่าแล้วเพราะมันเมื่อกี้มันเซฟอุ้ยเฮียไล่ทันทัน
no เฮ้ยหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านมันอยู่หน้าบ้าน
ปิดไฟดิปิดไฟดิ
อ๋อไม่ใช่ไอ้เหี้ยโกดีเวน
โอ้
ไอ้เหี้ยแม่งอยู่ตรงหน้ากูเลยไอ้สัตว์
อะไรนะกูเป็นใช่ไหม
ได้หมดเลยไอ้เวท
นี่โกดีเวนอ่าเรียบร้อยถ่ายแล้ว
ถ่ายเอากูถ่ายดีใครเลยไอ้เหี้ย
ป้าผีป้าพี่ไม่ต้องถ่ายใครวะพี่ดูรูปผมก่อนไอ้สัตว์ผีป้าผีป้าผีป้า
มาเหรอโกฮันเหรอ
กูตกใจ
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้รูปแล้วได้รูปแล้ว
โกฮันเหรอหรือว่าไง
ไม่ไม่กูดีเวนเฉยๆเหมือนในเซฟมันด่าแล้วมันผีมันโกรธอ่ะ
โอ้โห
ผีป้านะผีป้านะ
เข้าตู้แล้วกันเนี่ยตู้
แค่โกซีเวนเมื่อกี้อ่ะเซฟโดบไปก่อนดิจะได้
ไอ้เซฟหมดอีกแล้ว
โอ้
มากลับให้รูปผีละ
ไหน
อ๋อไม่มีโกฮันเหรอ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้มันกดอีเวนต์เฉยๆ
ได้ถ่ายแล้วมั้ง
แล้วแม่งปิดประตูแล้วแม่งปิดประตูสนุกนึกว่าใช่ไอ้เหี้ย